Ford Ranger Wildtrak นะครับ สี่คูณสอง อัพระบบเพิ่มนะครับ ระบบแรกปิดกระจกอัตโนมัตินะครับ เมื่อล็อกรถ ระบบที่สองนะครับ รีโมทสตาร์ทระยะไกลนะครับ สั่งสตาร์ทรถ เปิดแอร์รอคนขับได้เลยครับ ง่ายๆนะครับ แค่นี้ มันจะเปิดแอร์ให้อัตโนมัตินะครับ หรือสั่งดับเครื่องก็ได้ ก็อีกระบบที่สำคัญนะครับ ระบบไฟ welcome light นะครับ พอเดินเข้าใกล้รถนะ ไฟส่องสว่างติดรอบคันนะครับ ไฟหน้าไฟหลังไฟท้ายนะครับ ให้แสงสว่างรอบคันนะครับ ตอนเราเดินเข้าใกล้รถนะกลางคืนนี้สบายเลย บุสกินใหม่นะครับ เป็นมัดอีนะครับ มาดู ติดตั้งลำโพงเซ็นเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Infinity เนียนๆนะครับผม มาฟังเสียงกัน เปิดระบบเพิ่มนะ ก็จะมีโหมดขับขี่ โหมดขับขี่นะครับ สำหรับ สี่คูณสอง ก็ ใช้เท่านี้แหละครับผม เพิ่มโหมดสปอร์ตนะครับ อัตราเร่งแรงนะครับ เร่งเร็วเร่งแรงคันเร่งไวนะครับ มันขึ้นแน่นอนนะ แล้วก็จะมีโหมด ลากพ่วง โคลนนะครับ ทราย ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่เฉพาะล้อหลังนะอย่าไปลุยหนักนะครับ แค่พอผ่านอุปสรรคเล็กๆน้อยๆได้นะ หลักๆก็โหมดสปอร์ตนะครับที่ใช้กัน หรือ ท่านจะไอ เปลี่ยนโหมดผ่านจอกลางก็ได้ ตัวนี้จะเปลี่ยนได้สามโหมดนะครับ สปอร์ตประหยัดปกตินะครับผม ก็เพียงพอกับการใช้งานละ เมนูออฟโรดนะครับ เอาไว้ดูองศาพวงมาลัยเท่านั้นนะ สำหรับ สี่คูณสอง ตัวนี้นะครับผม ในเมนูนะครับ รถยนต์ก็จะเพิ่ม การส่องสว่างมาให้ จะเป็นไฟส่องสว่างต้อนรับนะครับ เวลาเดินเข้าใกล้รถไฟติดรอบคันนะครับ และจะมีระบบไฟส่องสว่าง รอบคันนะครับ ตัวนี้ต้องปิดไฟหน้าก่อน เพื่อใช้งานนะครับผม เนี่ยเราจะเปิดไฟส่อง ใต้กระจกค้างไว้ก็ได้ ต้องเอารถไปวิ่งสักแป๊บนึง เดี๋ยวมันก็จะใช้งานได้นะครับผม เราสามารถกดเปิดค้าง กดเปิดไว้ แล้วก็ดับ สวิตช์กุญแจได้นะครับ ไฟจะติดค้างนะ จนกว่าเราจะขึ้นมาปิดนะครับผม เอาไว้แคมปิ้ง เอาไว้ใช้งานนะครับ เอาไว้ซ่อมรถอย่างนี้นะ แล้วแต่ จะใช้งานนะครับผม ลำโพง Infinity นะครับ ให้เสียงกลางแหลมนะครับ ดันเสียงคนร้องเสียงเครื่องดนตรีชัดเจนขึ้นนะครับ และจะให้เสียงเข้าหูเราเป็นแบบสเตอริโอเลย ขับทางไกลสบายนะครับผม เปิดดังฟังชัดนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนนะ เมนูเพลงมันอยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่มีเสียงรบกวนนะครับผมตอนนี้สตาร์ทรถแล้ว เออลูกค้าไม่ค่อยเปิดแอร์กันนะครับผม เปิดแอร์ได้นะ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องดับเครื่องดับแอร์ก่อน ปิดแอร์นะครับก่อนดับเครื่องนะ รถสมัยนี้ละ ก็จะเพิ่ม Eco Code นะครับตัวนี้ดูพฤติกรรมการขับขี่นะครับผม แล้วก็มาที่ เข็มทิศนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น ลูกศรนำทางนะครับเมื่อนำทางผ่าน Apple Map นะครับ Google Map ในสถานะปกติก็จะเป็น ไอ้ทิศบอกตรงนี้นะครับ อี ดับเบิลยู เอ็น เอส นะครับผม เกจวัดการกระจายกำลังนะครับก็ดูกำลังดูแรงที่มันส่งไปแต่ละล้อนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะ กับรีโมทสตาร์ทนะครับผม